สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับมากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับแกเรธ เซาธ์เกตครับก็ได้ออกมาอธิบายเกี่ยวกับเหตุผลที่ทีมชาติอังกฤษหรือตัวเขาเองทีมงานไม่ได้มีการเรียกเจ้าหนูคอบบี้ไมนูกองกลางดาวรุ่งของแมนยูติดทัพทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ในครั้งล่าสุดนี้นะครับแกเรธ เซาธ์เกตได้มีการให้สัมภาษณ์ชี้แจงเหตุผลอย่างน่าสนใจนะครับโดยที่เซาธ์เกตบอกว่าผมคิดว่าไมนูกำลังทำผลงานได้แบบยอดเยี่ยมในฐานะนักเตะอายุน้อยนะครับแล้วเราไม่เคยรอช้าที่เราจะให้โอกาสนักเตะอายุน้อยมาเล่นให้กับทีมชาติแต่เขาเพิ่งจะได้ลงเล่นเพียงแค่ไม่กี่เกมเท่านั้นนะครับคุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไประมัดระวังเกี่ยวกับทางด้านการพัฒนาการของเด็กคนนี้ต้องตัดสินใจในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดดังนั้นเราคิดว่าในความเป็นไปได้ที่ดีที่สุดเราควรให้พื้นที่กับเด็กคนนี้ในการพัฒนาไปตามจังหวะของตัวเองนะครับเจ้าตัวยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เหมาะสมเท่ากับจูดเบลลิงแฮม บูคาโยซาก้าที่ทำเอาไว้ก่อนจะเข้ามาติดทีมครั้งแรกแต่ผมต้องมีการเน้นย้ำนะครับว่าเด็กคนนี้มีฟอร์มที่ดีมากจริงๆนะครับสำหรับนักเตะอายุน้อยไมนูเป็นนักฟุตบอลที่ดีมากครับเราได้เห็นมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วแล้วก็เขาเนี่ยกำลังได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไมนูมี character ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากจริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่ทางเซาเกตให้สัมภาษณ์มาก็คือต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบร้อนนะครับอายุเพียงแค่สิบแปดปีนะฮะไปเร่งไม่ได้เกี่ยวกับการผลักดันนะครับคืออยู่ในแผนการผลักดันอยู่แล้วเกี่ยวกับอนาคตทีมชาติอังกฤษเนี่ยอยู่ในแผนแน่นอนแต่ว่าต้องเป็นลำดับขั้นตอนนะครับประเด็นเรื่องนี้ผมก็เห็นด้วยนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับใจเย็นนะฮะมีเวลาอีกเยอะเลยนะครับให้คอบบี้ไมนูถูกดันขึ้นมาเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่นะครับโอเคตามนี้นะฮะส่วนข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจเอริก เทนฮากครับก็ได้ออกมาตอบเกี่ยวกับประเด็นของเจ้าหนูคอบบี้ไมนูนะครับที่ตอนนี้มีหลายๆสื่อหลายๆกระแสมีการดึงไมนูไปเปรียบเทียบกับคาเลนเซดอฟนะครับตำนานทีมชาติฮอลแลนด์นั่นเองนะฮะที่เราน่าจะรู้จักกันนั่นแหละนะครับเทนฮากบอกว่าผมไม่เคยคิดจะเอานักเตะคนไหนไปเปรียบเทียบกับนักเตะอีกคนหนึ่งเลยไม่เคยคิดแบบนั้นครับไม่ใช่เฉพาะเจ้าหนูไมนูเท่านั้นแต่ยังเป็นนักเตะคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันพวกเขาสร้างเรื่องของรูปแบบตัวตนของตัวเองขึ้นมาซึ่งเราอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับใครเลยนะครับทักษะของนักเตะแต่ละคนหรือไมนูเนี่ยเป็นแบบเฉพาะตัวอยู่แล้วนี่คือคอบบี้ไมนูไม่ได้เกี่ยวกับนักเตะคนอื่นๆแต่อย่างใดแน่นอนครับว่า ไมนูสามารถเรียนรู้จากนักเตะคนอื่นได้โดยเฉพาะนักเตะชั้นยอดอย่างคาเลนเซดอฟแต่ไมนูก็คือคอบบี้ไมนูครับเขามีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่นะผมค่อนข้างแน่ใจว่าเขาจะมีอาชีพที่ยิ่งใหญ่รออยู่ในอนาคตข้างหน้านี้นะครับโอเคเรื่องของไมนูตามนี้นะครับประเด็นของจารอดเบสเวตกันบ้างนะครับล่าสุดทางเบสเวตเนี่ยก็ได้ออกมาตอบเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของความสามารถของเจ้าตัวนะครับเบสเวตเนี่ยบอกว่าเขาสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาก็คือถนัดทั้งสองเท้านะครับเขาทำได้ดีเลยหากว่าต้องการออกบอลยาวเขาก็จะใช้เท้าซ้ายแต่ถ้าเกิดจะจ่ายบอลแบบสั้นๆเขาก็จะใช้เท้าขวานะครับแต่ว่าถนัดเท้าซ้ายนะซึ่งรุสฟานิสเตอรอยนะครับก็เป็นคนที่เคยร่วมงานกับเบสเวตมาแล้วที่ พี เอส วี ก็การันตีเรื่องนี้นะครับว่าเบสเวตเป็นแนวรับที่ครองบอลได้ดีเล่นได้ในบทบาทเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาถนัดทั้งสองเท้าแถมทั้งมีความสูงแล้วก็มีความเร็วและภาพรวมเบสเวตเป็นแนวรับที่มีความสมบูรณ์แบบเป็นอย่างมากนะครับตามนี้นะก็เลยทำให้ถ้าเกิดเรามาคิดดูไม่ใช่เรื่องแปลกครับทำไมจารอดเบสเวตเนี่ยช่วงหลังมานี้มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งแมนยูเรานะครับแล้วก็อีกหลายทีมในอังกฤษเยอะมากๆนะครับในตอนนี้ที่ให้ความสนใจอาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพภาพรวมแหละแต่ไอ้จุดที่เล่นได้ทั้งสองเท้าเนี่ยกองหลังตัวกลางมันไม่ค่อยมีนะฮะเออมันน่าสนใจจุดนี้ด้วยอาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละที่ทีมใหญ่เขาก็จะเอาเรื่องนี้ไปคำนวณไปวิเคราะห์ในเรื่องของการดึงตัวด้วยเชื่อว่าแมนยูก็น่าจะหยิบยกประเด็นเรื่องนี้เอาไว้ในการพิจารณาการดึงตัวเหมือนกันนะครับส่วนอิสมาอิลยูเซกนะครับกองกลางตัวเก่งของเฟเนบาเช่ล่าสุดครับเจ้าตัวเปิดใจนะว่าเขามีความต้องการที่จะไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งสโมสรที่เขาอยากย้ายไปมากที่สุดในยุโรปก็คือ Manchester United นั่นเองนะครับมันเป็นความฝันในวัยเด็กของเจ้าตัวด้วยนะครับนักเตะรายนี้กำลังได้รับความสนใจแล้วก็การจับตามองจากหลายๆทีมในยุโรปนะครับผลงานทำได้ดีแบบต่อเนื่องลงเล่นช่วยให้กับทางเฟเนบาเช่ในช่วงฤดูกาลนี้ไปแล้ว สี่สิบเอ็ด นัดทุกรายการนะครับแล้วก็เพิ่งพาต้นสังกัดผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในช่วงฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับก็เป็นกองกลางวัยเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีนะครับแต่ว่ากระแสข่าวเนี่ยทางยูเซกไม่ได้มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเลยนะฮะแต่บางทีจากการรายงานล่าสุดจากการที่นักเตะออกมาเปิดเผยแบบนี้อาจจะทำให้เป็นที่สนใจของแมนยูหลังจากนี้ก็ได้เหมือนกันก็เป็นกระแสที่เอามาฝากกันส่วนบทสัมภาษณ์ของเอริกแรมซี่ครับอดีตโค้ชทีมชุดแรกของแมนยูเราเนี่ยก็ล่าสุดไปรับงานกับทีมจากลีกอเมริกาแล้วนะฮะเจ้าตัวก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ย้อนหลังนะครับว่าสโมสรแมนยูเป็นสโมสรที่มีความพิเศษมากจริงๆนะเป็นสโมสรที่มีความคาดหวังที่จะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดอย่างต่อเนื่องในแต่ละปีนะครับมีเรื่องของการตั้งความหวังมีเรื่องของโปรเจกต์ที่น่าสนใจแล้วกันนะครับในแต่ละปีแล้วก็ อินเนออส ก็ตอนนี้เข้ามาแล้วพวกเขาก็ ยังสามารถขับเคลื่อนให้ทีมสามารถไปต่อหรือมีอนาคตที่สดใสได้ในอนาคตอีกด้วยนะครับแรมซี่มีการพูดถึงเอริกเทนฮากด้วยนะครับว่าผมชอบร่วมงานกับเอริกเทนฮากนะผมคิดว่าเอริกเทนฮากเป็นโค้ชที่มีความมหัศจรรย์เป็นอย่างมากแล้วก็มีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับแนวทางการนำทีมที่เขาต้องการอย่างชัดเจนนะครับโดยภาพรวมครับในช่วงซีซั่นก่อนเทนฮากทำทีมได้ดีนะทำทีมจบอันดับที่สามนะครับแล้วก็คว้าแชมป์คาราบาวคัพนะฮะแต่ว่าปีนี้สถานการณ์อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็มีในเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามาแล้วก็ความพร้อมอะไรต่างๆอีกนะฮะที่มันก็ส่งผลให้การทำทีมเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ไม่ดีนั่นเองครับส่วนประเด็นของไมเคิลโอลิเซ่นะครับก็มีรายงานจาก Give Me Sport มีการระบุออกมาครับว่าตอนนี้ Manchester United ได้มีการเริ่มวางแผนสำหรับตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้เอาไว้แล้วนะครับโดยมีรายงานออกมาว่าทีมผู้บริหารชุดใหม่ของแมนยูเนี่ยต่างพากันเห็นในทิศทางเดียวกันนะครับว่าไมเคิลโอลิเซ่แนวรุกของคริสตัลพาเลซจะเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพนี่คือเป้าหมายแรกแล้วก็น่าจะเป็นที่ต้องการมากที่สุดแหละนะฮะจริงๆแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งโอลิเซ่ด้วยแล้วก็อาจจะมีข่าวเชื่อมโยงเล็กๆน้อยๆกับเปโดเนโต้ครับแนวรุกของทางวูฟแฮมตันครับที่เป็นที่สนใจของหลายทีมในอังกฤษแล้วก็แมนยูเราแต่ว่าโอลิเซ่เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งไปแล้วในตอนนี้นะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับมาครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ